สวัสดีครับมื้อนี้ก็มามาพ้อกับบ่าวพีคนเดิมมาเพิ่มเติมน้ำบาพัมบร่างครับ ตอนนี้ตาลองก็ทำรอบเสร็จแล้วครับ นี่ เดี๋ยวบ่าวพีสิพาไปใส่รอบครับ ไปดูกันเลยครับ ครับ ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วครับ ฝนหากะเซาตกครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศ อืมสวยมากเลยทุกคน เขากำลังตั้งท้องครับ ตอนนี้ตาลองหาหม้องเซาหม้องใส่อยู่ครับ ไผบ่รู้จักก็มาเบิ่งคลิปนี้เด้อครับ วิธีการใส่รอบ ใส่เอากุ้งหอยปูปลาใส่เอาทุกอย่างที่มีอยู่ในน้ำ บรรยากาศดีขนาดครับ ลม สวยมากเลย
มีทางน้ำเจ้าก็ได้
ฝนหากะเซาครับ ตอนนี้เมฆก็เริ่มแตกโตกันแล้วครับ
เอ้า
รอบกับคน เบิ่งครับรอบกับคน สิส่ำกันล่ะครับรอบกับคน
ใส่บ่ได้จักอย่าง อืม
นั่นนะแถวสระในห้องไปแถวพู้นก่อน
อืมโอ้สางแตกเลย
มาลุ้นกันครับ ใส่แล้วมื้ออื่นเราจั่งมายามครับ มื้ออื่นเช้าสิพามายาม ตอนเช้าเช้าเลยครับ ไผอยากให้บ่าวพีเฮ็ดคลิปหยังคลิปหาปูหาปลาคอมเมนต์ใต้คลิปเลยเด้อครับ โอ้เย็นเป็นตานอนแซ่บครับพี่น้องเอ้ยแถวไร่นงไร่นา แม่นหยัง
เนี่ยใส่รอบแล้ว
โอ้
รอบคนหลังงาน ดี การเฮาโอ้ยป่ากำลัง ดูนเดือดดาดเดือดดาด
ปลาซิวครับนี่ครับ นี่ครับ ใส่ใส่ใส่น้ำไหลครับ น้ำไหลหินหินปลาซิวสิเข้าสระ ครับ
มาได้เก่งน้ำเจ้าเด้อ
เราใส่หม้องทางมันเป็นอันนั้นบ่ตาลอง เขาเอิ้นว่าคันบ่ คันคูอั่น ร่องน้อยน้อยนี่ครับ เป็นทางน้ำนี่ แล้วเราก็เอาหญ้าปกครับ เฮ็ดให้มันคือเป็นป่านี่ครับ นี่ ลกเอาหญ้าเอามันนั่น เฮ็ดให้มันเป็นพุ่มๆ คืออยู่ในเหอะไม้นี่ครับ ตอนแลงก็บ่แน่ครับ บางเทื่อก็สิมีคลิปไปก้านเขียดอีกรอบหนึ่งครับ เพราะว่าฝนเพิ่งตกสงสัยเขียดสิออกหลายขนาดเลย เป็นตามีบ่ตาลอง
อืม แน่นอน
เสร็จแล้วครับหนึ่งหลังนี่เบิ่งครับพี่น้องนี่ เฮ็ดให้มันเป็นรกๆในนี้ครับนี่ มันก็คิดว่ามันเป็นพุ่มไม้พุ่มตอมันก็เข้ามานะครับนี่ ง่ายๆครับ เฮ็ดขายพร้อมเด้อครับเฮ็ดขายพร้อม อันจักบาทตะลองเราเฮ็ดขาย
ร้อยเดียว
อันนี้บ่ร้อยเดียวโอ้
อืม ร้อยเดียวร้อยเดียว
อันละร้อยนะครับ คือเห็นเขามาซื้ออยู่มื้อนี้
อืม ซื้อไปแล้ว วันนี้ขายสามอันแล้ว
วันนี้ได้ขายสามอันแล้วนะครับ นี่ครับ ยามฮอดเวลาข้าวตั้งท้องครับ น้ำก็สิแห้งครับ แล้วปลามันก็สิลงมาโฮมอยู่ในสระนี่ล่ะครับ แล้วเราก็มาใส่รัดทางอ้อมสระนี่
โอ้มองไปบ่ได้เนาะ
นี่ รับรองหม้องนี้ลุ้นกันครับ รับรองได้แน่ เย็นเย็นครับ งามมากเลย ข้าวก็เขียวแล้ว ปีนี้ยังบ่ได้มีคลิปใส่เบ็ดเลยครับ อยากเฮ็ดอยู่ครับ แต่บ่มีคนถือกล้องให้ ครับวิธีใส่วิธีใส่ใส่ปากสาครับ เราก็เฮ็ดเป็นเหอะใส่
นี่เก่งไปเต็งน้ำเขาเขาก็สิหายเนาะ
ครับ
เราบ่ได้เต็ง
เฮ็ดทางให้มันเข้า หลังที่สองก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหลังที่สามกันเลยครับ
ฟัง
หลังที่สาม หลังที่สามและหลังที่สี่
ใช่ในหันเนาะ เข้าไปทางไหนฟังพูด
โอ้ อ้อม อ้อมมานี่ไปนี่ครับ น่าสิมีรูปลาไหลครับ เดี๋ยวคลิปเกี่ยวข้าวครับ เดี๋ยวบ่าวพีสิพาไปใส่ปลาไหล วิธีใส่ปลาไหลใส่ยังไงนี่ มันก็สิอยู่ตามรูนี่นะครับ มันสิเป็นรูอยู่แบบนี้ครับ
เหลืออีกหลังสุดท้าย
มื้อนี้ใส่สี่หลังครับ สิหมานบ่หมานก็ท่าเบิ่งมื้ออื่นครับ มาลุ้นกัน ลุ้นกันเลยครับ ลุ้นกันเลย โอ้ ลมขนาด ชึบ อื้อหือ พี่ก็หาตัดต่อกำลังหัดครับ จักตัดแนวใด ผมก็เฮ็ดยังบ่เป็นปานใด ค่อยเฮ็ดเอา หัดเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยครับ ตอนนี้ก็ยังบ่เป็นปานใดดอกครับ ก็มีแต่ บางเทื่อก็บ่ได้ตัดกับถ่ายแล้วก็แล้วโลด โอ้ เป็นจั่งใดน้อบัดนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเบิ่งสถานการณ์ก่อนรอดิ
ไปบ่ได้แล้วครับ บ่ได้ใส่เกิบ <coughs> บูทมา
โอ้ เนี่ย ถอย ไม่มีน้ำ
แต่สร้างช่องนี่ครับ ยังเฮ็ดบ่เป็นอยู่ครับ ยังว่าจักสิได้หรือบ่ได้รายได้นี่ แต่สิฮอดหนึ่งพันซับสไครบ์แล้วนะครับทุกคนฝากติดตามด้วย อีกร้อยกว่าคนเราก็ได้หนึ่งร้อยตะไคร้แล้ว เอ๊ะแต่ลองนี่นี่ ฟองนี่ เดี๋ยวๆนี่นี่ น้ำไหลนะนี่ แบบนี้ครับ วิธีนี้ อันนี้มีปลาแล่นพร้อมครับ นี่นี่ปลามาทอครับ
ปลาปลา ใส่รัดนี่เนาะ
เอ้ย โอ้ลมขนาดครับพี่น้อง โอ้ บ่าวพีก็อยากเฮ็ดคลิปหลายหลายอยู่ครับ ก็เรียนอยู่ ไปเรื่อยเรื่อย บางคลิปก็มั่วแหน่ เฮ็ดบ่เป็นครับ ค่อยเฮ็ดเอา นี่ครับทุกคน รู้จักไส้เดือนไหมครับ ขี้กระเดือนนั่นครับ อันนี้ไม่ใช่ ไม่ใช่ข่อยขี้กระเดือนนะครับ อันนี้ภาษาอีสานเอิ้นข่อยขี้ตักแทครับ ภาษากลางเขาเรียกขี้กระดักครับ ภาษาเหนือเขาเรียกอีกระเดิกครับ ส่วนภาษาใต้ ขี้เหม็นครับ <laughs> แล้วครับเบิดแล้วบรรยากาศ งามอีหลีพี่น้อง เขียว ข้าวเขียวงาม คิดฮอดเกี่ยวข้าวเด้เนาะตาลอง หาปลาขอน หลังสุดท้ายครับ แล้วล่ะครับ
มันตกตกมันหมาน
เราจะไปทางไหน
หลายท่าน
ทางนี้มันน้ำ ในไร่นานี่ก็มีนะครับ ผัก เอิ้นผักหยังนี่ตาลองนี่
ใช้
นี่นี่นี่ผักหยังนี่ นี่นี่ที่กินได้นี่
ผักพาย
อ๋อ ผักไผ่
ขนองมากภาษาลาว ภาษาไทยก็เป็นนะ
ภาษาลาวเอิ้นผักคะนองม้าครับ กินกับป่นปลาพี่น้อง แซ่บ
ปลาครับกุ้ง
ผักขะแยงครับ โอ้ กินได้หลายชนิดอยู่นะครับ อยู่ในไร่นานี่ ผักที่ขึ้นตามกกข้าวนะครับ
โอ้ย เปิดรอบเปิด ดี
ใส่แบบใดอะนี่ เลาก็ใส่อยู่
เอ้ยรอบมา สองงา แล้ว
โอ้ โอ้ เลาปลูกหยังนี่คืองามแท้นี่ คือห่อไว้นะนี่ นี่นี่ หมากหยัง
มาดา
หมากสีดา
หลักหลัก
สีดาหมากฝรั่งครับ แล้วก็มีหมากนาวด้วยครับ
อืม
โอ้ หมากสีดาพี่น้องเบิ่งครับ ผมสิให้เบิ่งใกล้ใกล้ นี่ครับ โอ้
มีมะนาวด้วย
งาม งามมาก
มีปลาด้วยเลี้ยงปลาด้วย
ธรรมชาติครับพี่น้อง ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ครับบักนาว มะนาว มะนาว สวนมะนาว ปลูกหลายอย่างครับ
มีบ่อปลาเลี้ยงปลาด้วย
นี่แหละความฝันก็อยากได้แบบนี้แหละครับ เลี้ยงปลานี่ครับ บ่อเลี้ยงปลา มีผัก มีนั่นกินบ่ต้องไปซื้อ นี่ครับ อันนี้บ่อเลี้ยงปลาครับ ปลานิลปลาดุกเราก็มาปล่อย เราอยากเราก็ บักหุ่งเราก็ปลูกไว้ เราก็มาตำกินครับ โอ้
น้ำมันจะมาเขียวเหนียว
ตอนนี้เขากำลังฮิตฝรั่งครับคนไทย
อืม
หมากฝรั่งนะครับ <coughs> บ่แม่นคนฝรั่งนะครับ หมากฝรั่ง อ๋อ หน่วยนี้แหม เกิดฮอดในฮากครับ เบิ่ง โอ้
สองหน่วยเด้อนะ
อ๋อ เกิดฮอดในห้างหมากฝรั่ง เงือดเงือดเงือด คักขนาดพู้นนำ
ล่นถึงเมื่อละ
โอ้ ลมมันพัดตะลองเฮ็ดให้ได้อันนี้ หึ
ยังมาตึง
มันบ่ตึงแล้วมันหล่น
อืม
กกไม้มันหัก ถือ ถือไปให้เลานำแหน่
ลม มันล่มมันล่ม
โอ้ ปลูกหมากฝรั่งหลายนะ นี่ครับ งามอีหลีครับ เป็นตานอนแซ่บครับ เดี๋ยวบ่าวพีก็ขอขี่รถกลับบ้านก่อนนะครับ ก็อย่าลืมติดตามช่องบ่าวพีสาวเจน ด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากกดไลค์ให้ครบ หนึ่งพัน ตะไคร้ไวๆด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ